เด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่ 4 เรื่อง พ่อค้าจากเมาะตะมะ เว็บไซต์โลกวรรณคดี .com เป็นโลกแห่งใหม่ของชาลีไปแล้ว นับแต่เขาได้เข้าไปพบโดยบังเอิญ เด็กชายนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์ รู้สึกว่าโลกแห่งใหม่ใบนี้ช่างมีสีสันน่าสนใจก่อนหน้านี้หนังสือวรรณคดีไทยเป็นเหมือนยาขมสำหรับเขา แต่ตอนนี้ชาลีไม่รู้สึกเช่นนั้นอีก วรรณคดีทำให้เขารู้จักลูกน้อยหอยสังข์ เด็กน้อยที่เกิดมาไม่เหมือนคนทั้งหลาย วรรณคดีทำให้เขารู้จักกระเช้าน้อยๆของนางสีดาและขันทองนพคุณ เด็กหญิงผู้มีจิตใจอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น วรรณคดีทำให้เขาได้รู้จักบทร้อยกรองที่ไพเราะและมีความหมายอย่างวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ทุกวันนี้เขาท่องจำได้ขึ้นใจ ที่สำคัญที่สุด วรรณคดีทำให้เขารู้จักกับผมแกละ เด็กโบราณผู้มีม้าก้านกล้วยเป็นของเล่น และทำให้เขาได้ท่องเที่ยวไปในโลกของการอ่านโดยไม่รู้ตัว เมื่อก่อนชาลีติดเกมคอมพิวเตอร์งอมแงม แต่ตอนนี้เขาคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าเกมคอมพิวเตอร์ก็ยังมีอยู่ นั่นคือหนังสือวรรณคดีไทยนี่เอง วันนี้ชาลีนั่งอยู่กับเพื่อนอีกคน เธอชื่อเด็กหญิงมะปราง มะปรางเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับชาลี เขาชวนมะปรางให้มาท่องโลกวรรณคดีด้วยกัน เขาอยากให้มะปรางได้รู้จักผมแกละบ้าง และคิดว่าเธอคงชอบเพื่อนใหม่คนนี้ สวัสดีจ้ะชาลี วันนี้เธอมีเพื่อนมาด้วยหรือ ผมแกละทักทายทันที ที่เว็บไซต์โลกวรรณคดี .com ปรากฏขึ้นในจอคอมพิวเตอร์ สวัสดีผมแกละ ชาลีกล่าวตอบ นี่มะปรางเพื่อนของฉัน เธอรู้จักไว้สิ สวัสดีจ้ะมะปราง ผมแกละทักทายเด็กหญิงอย่างสนิทสนม ชื่อของเธอน่ารักมาก ฟังดูเป็นไทยดี มาเถอะเราไปท่องโลกวรรณคดีด้วยกัน มะปรางตื่นเต้นจนบอกไม่ถูก นี่หรือเด็กโบราณที่ชื่อผมแกละ เธอรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกิน เหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน วันนี้เราจะไปไหนกันดี ชาลีถาม ไปเที่ยวกรุงลงกาของทศกัณฐ์ดีไหม เผื่อจะเจอนางสีดาบ้าง ไว้คราวหน้าก็แล้วกัน ผมแกละบอก วันนี้ฉันจะพาเธอไปรู้จักกับพ่อค้าจากเมาะตะมะ เขาเป็นคนฉลาดหลักแหลมมาก ฉันคิดว่าเธอคงชอบ เขาเป็นใครกันหรือจ๊ะ เขาเป็นนักธุรกิจด้วยหรือ มะปรางถาม ผมแกละหัวเราะ เธอใช้คำพูดทันสมัยจริงๆ เมื่อก่อนไม่มีใครใช้คำนี้หรอกนะ คนแต่ก่อนไม่ใช้คำว่านักธุรกิจ แต่ใช้คำว่าพ่อค้าแทน พ่อค้าจากเมาะตะมะคนนี้ชื่อ มะกะโท อย่างไรล่ะ มะกะโทเป็นตัวละครสำคัญในวรรณคดีเรื่องราชาธิราช เขาเป็นชาวมอญ เธอรู้จักชาวมอญไหมจ๊ะ ในอดีตมอญเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ ชาวมอญกับชาวไทยเป็นเพื่อนบ้านกันมานานแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังเป็นมิตรกันอยู่ มาเถอะเราตามไปดูเรื่องราวของมะกะโทกันดีกว่า มะปรางประหลาดใจและคิดว่าเด็กชายผมแกละคนนี้ช่างเป็นคนรอบรู้ เขาคงอ่านหนังสือวรรณคดีมามาก ถ้าเราอยากมีความรู้เหมือนผมแกละ ก็คงต้องอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ ในขณะที่เด็กหญิงกำลังคิดอยู่ อยู่ก็มีเสียงเพลงไทยเดิมดังขึ้นเบาๆ จากนั้นก็มีเสียงเล่าเรื่องตามมา ราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท มะกะโทเป็นบุตรมะปะนาย ผู้เป็นพ่อค้าใหญ่อยู่บ้านเกาะวาน แขวงเมืองเมาะตะมะ แลมะกะโทนั้นมีน้องหญิงคนหนึ่งชื่อนางอุ่นเรือน น้องชายถัดนางอุ่นเรือนชื่อมะกะตา มะกะโทมีอายุ 14-15 ปี บิดานั้นก็ถึงแก่ความตาย มะกะโทได้เป็นนายพ่อค้าคุมลูกค้า 30 คน หาบขึ้นไปค้าเมืองสุโขทัย ครั้นมาจะไกลถึงตำบลภูเขาปะเตวะ ลูกค้าคนหนึ่งป่วย มะกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขานั้นมิใช่ฤดูฝน ก็บังเกิดเป็นพายุใหญ่ แล้วฝนตกฟ้าร้อง อสนีผ่าลงมาถูกคานซึ่งมะกะโทหาบหักลงจากบ่ามะกะโท มะกะโททำคานผลัดถึงสามครั้ง อสนีก็บันดาลผ่าลงถูกคานถึงสามหน จนหาบนั้นตกลงไปในเหว มะกะโทตกใจยืนตะลึงอยู่ในที่นั้น แลไปในบูรพาทิศเห็น
บูรพา
บุรพาเห็น
ทิศ
บุรพาทิศเห็นแสงอรุณสว่างขึ้น ครั้นแลมาฝ่ายประจิมทิศ ฟ้าแลบขึ้นเห็นเป็นวิมานแลปรา
ปราสาท
สาทชมนะชมเทียน ปรากฏแก่ตามะกะโท มะกะโทจึงคิดแต่ในใจว่าเหตุใหญ่เป็นมหัศจรรย์ถึงเพียงนี้ มะปรางนั่งฟังอย่างเพลิดเพลิน ชาลีก็เช่นกัน ทันใดนั้นเด็กหญิงรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเธอเบาหวิว และค่อยๆเลื่อนลอยเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่เธอไม่เคยได้ไปมาก่อน ชาลีก็ตามเธอมาติดๆ จากนั้นเธอได้ยินเหมือนมีใครบางคนกำลังอ่านหนังสือ ฝ่ายลูกค้าทั้งปวงก็มิเป็นอันตราย จึงคิดว่าตัวกูนี้เห็นจะมีวาสนาไปภายหน้า แล้วมะกะโทก็พาลูกหาบพ่อค้าทั้งปวงไปถึงตำบลบ้านมะเตวะ พอเวลาเย็นก็เข้าอาศัยอยู่แลในบ้านนั้นมีผู้ใหญ่เป็นบัณฑิตผู้หนึ่งมีสติปัญญารู้ทำนายนิมิตมะกะโทจึงแต่งเครื่องสักการบูชาอันสมควรแล้วก็ไปหาผู้นั้นจึงแจ้งนิมิตอันเป็นมหัศจรรย์ให้ฟังทุกประการผู้รู้ทำนายนิมิตนั้นจึงว่าแก่มะกะโทว่า นิมิตของท่านนี้ใหญ่หลวงนักจงเอาทรัพย์มากองลงสูงเพียงศีรษะเมื่อใดแล้วเราจึงจะทำนายให้แก่ท่าน มะกะโทจึงคิดแต่ในใจว่าครั้งนี้เรามาในที่กันดารมีเงินอยู่แต่30 บาท จะทำเป็นประการใด ในเมื่อขณะคิดอยู่นั้นพอมะกะโทแลเห็นจอมปลวกอันหนึ่งอยู่ในที่นั้นสูงเทียมศีรษะ มะกะโทคิดขึ้นได้ด้วยอุบายปัญญาจึงเอาเงินตรา30 บาทวางขึ้นบนจอมปลวกกระทำสักการบูชาแล้วจึงบอกแก่ผู้ทำนายนิมิตนั้นว่าข้าพเจ้าบูชาแล้ว ผู้ทำนายนั้นจึงคิดว่าบุรุษผู้นี้มีปัญญาฉลาดในอุบายยิ่งนักควรที่จะมี บุญอยู่แล้ว จึงทำนายว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้า หากไม่ต้องบ่าท่านแล้ว ซึ่งจะค้าขายสืบไปนั้น ท่านอย่าได้กระทำเลย หาเป็นประโยชน์ไม่ ท่านจงอาสาท้าวพระยาเถิด ซึ่งว่าฝ่ายบูรพาทิศเห็นเป็นแสงอรุณสว่างขึ้น จะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ตกแต่งให้มียศถาบรรดาศักดิ์แก่ท่านเป็นปฐมก่อน แลซึ่งฝ่ายปัจฉิมทิศสายฟ้าแลบขึ้น เห็นวิมานแลปราสาทปรากฏแก่หน้าแก่ตานั้น ท่านจะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตก จะมีบุญญาธิการทรงศักดานุภาพเป็นอันมากท่านอย่าได้สงสัยเลย เด็กชายผมแกละโผล่หน้ามาครั้นจังหวะนิดหนึ่ง แล้วพูดกับมะปรางและชาลีว่า เห็นแล้วใช่ไหม ว่ามะกะโทฉลาดหลักแหลมแค่ไหน เขาแก้ปัญหาได้ดี ชาลีเสริม ฉันชอบตอนที่เขาเอาเงินวางบนจอมปลวกเพื่อให้รู้ว่ามีเงินสูงเท่าจอมปลวก แต่คิดอีกทีเหมือนเขาขี้โกง มะปรางออกความคิดเห็น เขาไม่โกงหรอก เพียงแต่ใช้ไหวพริบแก้ปัญหาเท่านั้น เด็กชายผมแกละแก้ต่างให้มะกะโท แล้วเขาจะได้เป็นใหญ่หรือเปล่าล่ะ มะปรางถาม ฉันอยากรู้ว่าคำทำนายนั้นจะเป็นจริงหรือไม่